น่ะเห็นเสื้อตัวนี้อย่างที่บอกนะครับอาร์มชอบ เป็นการส่วนตัวเสื้อคล้ายๆจะเสื้อบอลก็ ไม่เชิงนะอ่ะ เห็นตัวนี้ก็กลับมาพบกับบรรเทิงเริงบอลนะครับช่วงนี้พักเบรกกับ FIFA Day ซึ่ง พี่บอบูบอกว่าจริงๆถามว่า FIFA Day มันไม่มีนะมันก็คือการเบรกของ อะไรนะ ทัวร์นาเมนต์อะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้ ก็ มันก็คงจะก่อยๆอย่างที่พี่ บอบูหรืออินฟูหลายคนเขาบอกนะว่าพอเป็น พักเบรกเตะเอออะไรนะ คัดบอลโลกหรือเตะบอลทีมชาติเออใช่ไหม International Break ใช่ใช่คำนี้แหละที่พี่บอบูบอกมันก็เลยจะไม่ค่อยมีเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลมานิดหน่อยนะสำหรับบรรเทิงเริงบอลมีแน่นอนครับก็ ก่อนอื่นต้อง พูดถึงเรื่องพายุนะ อะไรชื่อจำชื่อพายุไม่ได้ที่เข้า นางิป่ะเออที่เข้าที่เวียดนามเนี่ยก็ส่งผลให้ คู่ทีมไทยกับรัสเซียเนี่ยต้องเลื่อนแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีรัสเซียบอกว่าไม่อยากเตะกับไทยเพราะว่าเหมือนกับว่า ทีมชาติไทยเหมือนกับ ไม่ ไม่น่าจะแบบเตะบุญด้วยแล้วไม่ได้ประโยชน์สำหรับรัสเซียนะก็โดนยกเลิกไปแล้วก็ไทยชนะ เวียดนาม สองหนึ่ง หรือจะบอกว่า หนึ่งสอง ดีเพราะไปเยือนบ้านเขาเนี่ยโดยที่ยิงก่อนด้วยนาทีที่ประมาณยี่สิบกว่าๆนะแต่ก็กลับมาชนะได้ สองหนึ่ง ในเกมก็มีแบบ เขาเรียกอะไรปะทะกันรุนแรงมีบ่นมีดราม่ากันนิดหน่อยหลังจบเกมก็มีดราม่าเนอะ ในคลิปของอินฟูหลายคนก็เอามาพูดกันแล้วเหมือนกันนะ ช่วงนี้เป็นสิวด้วยนอนดึก อ่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจแสดงความเป็นห่วงกับ เอ่อ เวียดนามนะแล้วก็ทีมชาติเวียดนามด้วยที่ตอนนี้พายุเข้ามีคนบาดเจ็บล้มตายแล้วก็ หางหางพายุเนี่ยโดนเพื่อเมืองไทยที่แม่สอดเชียงรายตอนนี้ก็น้ำท่วมกันอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ อืม ทุกคนแล้วกันที่ประสบภัยพิบัติครั้งนี้แล้วกันก็ เดี๋ยวนี้ภัยพิบัติมันมีเพิ่มขึ้น บ่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกคนเรามัน เรียกอะไรใช้ทรัพยากรทำให้โลกร้อนอย่างเงี้ยแล้วมันก็หลายๆอย่างองค์ประกอบทั้งตัดไม้ทำลายป่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนู่นนั่นนี่ที่ดินทรุดแล้วก็ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลอะไรประมาณนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วกันครับสำหรับ วันนี้เนาะ ถ้าเกิดใครยินเสียง เบาหน่อยก็ขออภัยด้วยวันนี้ใช้โทรศัพท์ตัวเก่านะครับอ่ะก็สำหรับ แมตช์อุ่นเครื่องทีมชาติไปก็ดูเก็บข้อมูลนะก็กลับกลายเป็นว่า มีประเด็นอีกแล้วพี่บอบู มาโพสต์ว่าเฮียขึ้นบ้านหรือเฮียเข้าบ้านนี่แหละ ก็เท่ากับว่า ทีมชาติของ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะซึ่งมี มาไท De Ligt แล้วก็ อีกคนหนึ่ง ของลิเวอร์พูลคือ ฟานไดค์นะ ก็ De Ligt ก็พลาดทำให้ฮอลแลนด์เสียประตู ที่เตะกับเยอรมันนะ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมดูกล้องเอียงๆแป๊บนึงนะ อืม แก้กล้องแล้ว ก็ทำให้โดนด่าไปนะ แล้วก็โดนเปลี่ยนออกเลยด้วยซ้ำ ก็เหมือนกับประมาณว่า เอากลับกลายมาแล้วเล่นไม่ดี แล้วก็โอเคลองดูแล้วกัน แล้วมันกลายเป็นประเด็นตรงที่ว่า เดี๋ยววัน เสาร์ที่จะถึงเนี่ย พรุ่งนี้แล้วดิใช่ไหมเพราะอาร์มลงคลิปวันศุกร์เสาร์ที่ถึงนี่วันที่เท่าไหร่นะสิบห้า อ่ะสิบสิบสี่อ่ะสิบสี่ถ้าวันผิดขออภัยนะ เสาร์ที่สิบสี่ก็แมนยูจะเจอกับนักบุญ เซาท์แฮมป์ตันซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาใช่ไหม แต่เมื่อก่อนในยุคของที่อามดูนะยุคเก้าสิบ ยุคที่แมนยูรุ่งเรืองเรืองอำนาจพูดคำนี้แล้วกัน เซาท์แฮมป์ตันก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ชิพอยู่นะพรีเมียร์ลีกอะไรเออตอนนั้นที่อามดูอยู่มีสตาร์คนหนึ่งที่อามชอบคือแมทธิวเลอทิซิเอนะก็เรียกว่าเป็นพ่อมดเลยแหละไม่เป็นกองหน้า เป็นกึ่งปีกอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วแล้วก็ชื่อหายไปแต่เมื่อก่อนเลอทิซิเอถือเป็นนักเตะที่แบบมีพรสวรรค์มากการจ่ายการเปิดการทำโอกาสให้เพื่อนลูกยิงแต่ลูกนี่แบบเรียกว่าเด็ด แล้วก็สถิติที่พี่บอมหมูบอกนะเวลาแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันทีไรเนี่ย มักจะ เล่นแบบมีมีมีแพ้เล่นแบบว่า มีสูสีเหมือนกันนะและช่วงช่วงช่วงที่เซาท์แฮมป์ตันอยู่ในพรีเมียร์ชิพพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ถือว่าเล่นบอลสนุกแล้วเอาจริงๆเซาท์แฮมป์ตันคือสาขาสองของลิเวอร์พูลที่ใครๆหลายๆคนพูดกันนะ ก็นักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มาจากเซาท์แฮมป์ตันเยอะนะ เอานับตัวอย่างก็ฟานไดค์นี่แหละมาเน่อ่ะเท่าที่จำได้นะแต่แฟนๆลิเวอร์พูลรู้ดีแหละว่า เด็กเด็กหงส์แล้วก็นักเตะบอลนักเตะหงส์นักบอลหงส์ ที่เซ็นมาเนี่ยก็มาจากเซาท์แฮมป์ตันเยอะจนเขาพูดกันเองแหละว่าเป็นสาขาสองของลิเวอร์พูล แล้วคราวนี้เมื่อแมนยูเจอสาขาสองลิเวอร์พูล แล้วถ้าแพ้ล่ะ แหกอีกนะ ซึ่งตอนนั้นขึ้นมาก็ยัง เรียกว่ายังไม่ชนะเลยใช่ไหมเพราะว่าอ่าไม่ได้ดูนะ ก็พี่บอบูก็บอกว่านัดนี้ขอชนะบ้างก็ลองดูครับก็อยากให้ชนะนะแล้วก็อืมเซาท์แฮมป์ตัน นักบุญดูชื่อดินักบุญแล้วปีศาจแดง คิดดู มันจะโดนปราบหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดชนะไปแมนยูชนะไปก็ถือว่าโอเคสำหรับแฟนแมนยูนะถ้าเกิดแพ้นี่รับรอง มีเรื่องมีประเด็นมีดราม่ามีอะไรหลายอย่างให้พูดกันถึงอีกแน่นอนนะครับ ก็ถ้าใครหลายคน รู้จัก เซาแธมป์ตันรู้จักเคยดูนะก็ลองมาเชียร์เซาแธมป์ตันกันนะครับว่า เสาร์นี้จะต่อกรกับ Manchester ยูไนเต็ดได้ไหมเดี๋ยวอาร์มจะดูด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนอาร์มก็เชียร์เซาแธมป์ตันเนี่ยอย่างที่อาร์มบอกเนี่ยอาร์มเป็นคนชอบนักเตะ แมทธิวเลอเทซิเอนี่ก็ถือว่าเจ๋งมากนะเก่งเลยแหละ มีหลายทีม ในพรีเมียร์ลีกใน สมัยก่อนเนี่ยให้เขาย้ายเขาก็ไม่ย้ายนะตกไปกับเซาแธมป์ตันแล้วก็ พอเขาเรียกอะไร retire ก็หายไปเลยแล้วก็เซาแธมป์ตันมันตกไปอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนานไม่ได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกมาเรียกว่าโอ้โหเป็นสิบปีได้มั้งถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะครับ เพิ่งเพิ่งได้ขึ้นมาครั้งนี้ใช่ไหมก็อัมก็อยากนำเชียร์นะอยากดูฟอร์ม ถ้าจำไม่ผิดนักเตะคนหนึ่งที่เซาแธมป์ตันอืมไม่ไม่ใช่เออเซาแธมป์ตันน่าจะเป็นทีโอวันคอต แล้วก็มีอีกหลายคนที่แบบ เป็นนักเตะดาวรุ่งเนอะอืม ก็เดี๋ยวลองดูกันก็ไม่ได้เชียร์ให้แมนยูแพ้ก็ไม่เชียร์ให้ เซาแธมป์ตันแพ้อย่างที่อาร์มบอกครับใครชนะอาร์มก็ดีใจด้วยถ้าแมนยูชนะก็โอเคถ้าเซาแธมป์ตัน ยันได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ที่อาร์มจะเชียร์ก็คืออย่างที่บอกครับ Leicester นัดนี้ก็อยากให้ อาทิตย์นี้แหละอยากให้ชนะบ้างหรือแบบเออให้มันดูดีหน่อยนะก็ยังไม่ดูโปรแกรมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูโปรแกรมกัน อืมอ่ะจบไปสำหรับเรื่องบันเทิงเริงบอลก็ De Ligt ครับ ดูดิ นักเตะ กองหลังเหมือนกันทีมคู่อริกันมาจากทีมชาติเดียวกันคนเล่นดี <laughs> อีกคนหนึ่งเสือกเล่นแย่ บันเทิงจริงๆ แมนยูเอ้ยอ่ะแล้วก็สิ่งที่ เพิ่งผ่านไปก็คือดราม่าของบอลไทยนะครับเขายังไม่พูดมากเรื่องเกี่ยวกับอาท่าเรือกรรมการโดนแบน ตั้งแต่เปิดฤดูกาลไทยลีกมาเนี่ยอามยังไม่ได้ไปเลยมันเรียกว่ายุ่งๆแล้วก็จัดบ้านด้วยพ่อไม่สบายด้วยแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะแต่ว่าเดี๋ยว จริงๆวันเนี้ย เราไม่หัดจับโหในแฟนบอลท่าเรือใน Facebook แฟนเพจกลุ่มท่าเรือนะมีคนเรียกว่าไปจองบัตรตั้งแต่เช้าเลยอ่ะแปดโมงเก้าโมง มีคนไปต่อเขียต่อแถวซื้อแล้วอ่ะซึ่งปกติที่อามไปท่าเรือเนี่ยอามไปซื้อแบบชิวๆเลย สามสี่โมงอามไปถึงบอลเตะหกโมงทุ่มหนึ่งอามยังไปซื้อบัตรได้เลยซึ่งแรกๆเนี่ย อามซื้อบัตรออนไลน์นะซื้อจาก เออไลน์บางคนก็บ่นว่าไม่ไม่มีซื้อออนไลน์มันมีนะครับไปไปซื้อที่ไลน์แล้วก็ ต้อง add ไลน์ของท่าเรือเนอะเดี๋ยวถ้าถ้ามีถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยวลงให้ใต้ล่างแล้วกัน add ไลน์ท่าเรือ แล้วก็ โอนเงินเข้าไปคุยโอนเงินแล้วก็ จองเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะจำไม่ได้ก็คือเข้าไปจอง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 ได้แหละที่ไลน์ของท่าเรือ แล้วก็ก็เกิดคือก็คือจองจองออนไลน์ได้ใช่ไหมแล้วก็ไปรับบัตรที่ ที่ ที่โต๊ะคนละโต๊ะกับที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นห้องซื้อตั๋วของสดเนอะของท่าเรือมันจะมีโต๊ะอยู่ ใกล้ๆกันนั่นแหละนั่นเนี่ยเอาอาร์มเอาโทรศัพท์ไปให้เขาดูว่าเนี่ยอาร์มจองโอนเงินแล้วก็มารับบัตร ก็เท่ากับว่าจองโอนแล้วแต่บางคนเนี่ยไม่รู้หรือเปล่าหรือยังไงก็เลยแบบว่าบ่นว่าที่ท่าเรือยังไม่มีออนไลน์แต่ก็อย่างที่บอกครับมีแต่ก็ยังไม่มีแบบอย่างของอะไรนะ บี จี เนอะ เอ่อ อะไรนะ True Bangkok ใช่ไหม ที่ไปจองกับเซเว่นอันนั้นเขามีจองอันนั้นเขาแบบสบายแล้วแต่ว่าของท่าเรือยังมีเท่านี้อยู่นะก็ถือว่า โอเคก็ก็มีออนไลน์แหละแต่ว่าบรรยากาศในการคนไปจองตั๋วซึ่งอาร์มดูอาร์มชอบมากกว่านะแต่พออย่างเงี้ยเป็นคู่คู่แบบใหญ่ ซึ่งวันนี้เตะกับบุรีรัมย์ด้วยผลถ้าอาร์มจำไม่ผิดเสมอกันศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ถ้าเกิดผิดขออภัยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาเลยอาจจะแบบขึ้นแก้ให้นะ ก็เป็นพอเป็นแมตช์ใหญ่เนี่ย มันจะเต็มไวถ้าเกิดแมตช์ที่แบบ เจอกับทีมที่แบบไม่ไม่ใช่แบบท็อปสี่ของไทยลีกเนี่ยมันก็จะตั๋วไม่เต็มแต่ไม่รู้นะฤดูกาลนี้ บอลไทยอาจจะบูมขึ้นมาอาจจะเต็มแต่ว่าอามยังไม่ยังไม่ได้ไปดูเลยก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปไปซื้อตั๋วที่สนามในห้องซื้อตั๋วของเขาเนอะอืมก็เลยไม่รู้แล้วก็ดราม่าเรื่อง มีโดนอะไรนะอินฟูพูดแล้วก็แฟนท่าเรือโมโหอามจะไม่พูดแล้วกันอะไรประมาณนี้ก็ถือว่า ให้มันผ่านไปก็เดี๋ยวนี้คนเราอารมณ์ร้อนเนี่ยบางทีทีมที่เชียร์โดนบ่นโดนอะไรหน่อยก็เข้าใจแหละเรื่องกรรมการ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรวิจารณญาณส่วนบุคคลนะอย่างบางลูกอามองไม่ล้ำคนอื่นอาจจะมองล้ำหรือนู่นนั่นนี่แต่ว่าณ ณความคิดที่แตกต่างก็อย่าให้มีโมโหถึงขนาดแบบต้องดักกระทืบกันหรือแบบไม่พอใจกันเลยแต่ก็เข้าใจนะเดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนเราอารมณ์ร้อนมากขึ้น อ่ะจบไปแล้วกันกับเรื่องของ ไทยลีกแล้วก็ท่าเรือนะอยากให้บอกว่าเป็นแฟนท่าเรือเพราะมันใกล้บ้านจริงๆอยากไปดูราชบุรีเพราะเคยไปเคยไปดูราชบุรีทีหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็ตอนเนี้ยเห็นได้ข่าวว่าอ่าไม่จบเลย เอ่อฉลามชลชนะ ตั้งแต่เปิดมาที่ชนะยังไม่แพ้เลยเนาะแล้วก็เด็กของฉลามชลจำชื่อไม่ได้ติดทีมชาติไทย ก็ยังไม่มีเวลาไปดูอยากไปดูเหมือนกันนะถึง ถึงตกตกไปอยู่ ไทยลีกสองนะก็ปีนี้มีอาร์มีแววจะไปไทยลีกสองอยู่ทีมหนึ่งเดี๋ยวถ้าไปแล้วจิบบรรยากาศให้ดูเพลินอาร์ไปจองเสื้อ limited แบบนี้มากอีก ทีมหนึ่ง เดี๋ยวจะเอามาโชว์ไม่จำไม่ได้ว่าตัวนี้ เอามา unbox review ยังอ่ะจบไปกับไทยลีกแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาพูดกัน อืม ก็ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะก่อนจะจบกันไปเราจะมาพูดถึง กานาโช ความหัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก กานาโชเป็นอีกนักเตะหนึ่งซึ่งเป็นนักเตะหนุ่มนักเตะ เขาเรียกอะไรเด็กอะคาเดมี่นะแมนยูเซ็นมาใช่ไหม แล้วก็เป็นเด็กซึ่งแบบว่าเป็นเด็กยุคใหม่ ติดโซเชียล เพิ่งฟังมาสดๆวันนี้ซึ่ง ช่องคุณป๊อปวีรพลนะเอามาพูดให้ฟังก็เอ้าเอาอีกแล้วเหรอมึง ข่าวพวกนี้ยังไม่ค่อยได้ตามจาก สำนักข่าวนอกหรอกก็ดูตามอินฟูคนอื่นหรือแบบนักข่าวไทยคนอื่นประมาณนี้ก็บอกว่าโรนัลโดทำช่อง YouTube แล้วเชิญลีโอเฟอร์ดินานด์ไป แล้วก็มีคำที่โรนัลโดพูดอ่าไม่ไม่พูดแล้วกันว่าคืออะไรกานาโชไปกดไลค์คือจะบอกว่าถามจริงเหอะ มึงเป็นแฟนแจ๊สสปุกนิกปาปิยงกุ๊กกุ๊กเหรอไงอะไรก็มือลั่นตลอดครั้งนี้แล้วก็หนึ่งทีที่รู้สึกจะเป็นซานโชใช่ไหมไปพิมพ์ปุ๊บแล้วก็ไปกดไลค์ แล้วก็มีปัญหาแล้วก็ลบโพสต์ไปครั้งนี้มึงก็อีกแล้วจะบอกว่ามือลั่นหรืออะไรก็รู้ไม่รู้แต่ว่า มึงไม่สมควรทำ แล้วมึงก็โดนด่าคือโอเคมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นโลกโซเชียลแต่อย่างที่บอกคุณ อยู่ในแสงไฟคุณเป็นนักบอลระดับทีมดังคุณอยู่ในทีมเขาแล้วมีคนด่าผู้จัดการทีมคือคุณไปกดไลค์มึงกดทำไม เนี่ยนักเตะแมนยูเป็นอย่างเงี้ยซึ่ง นักเตะ Liverpool ไม่ค่อยจะมีข่าวนักเตะทีมอื่นไม่ค่อยจะมีข่าว Liverpool มีตอนที่ทะเลาะซาร่าทะเลาะกับเจอร์เก้นคล็อปตอนนั้นที่รู้สึกจะแพ้อะไรจำไม่ได้ไปทีนึงแล้วออกมาแล้วมีนั่นก็จบกันไป แต่ก็ไม่เคยเห็นมีการโพสต์แบบแล้วก็แบบมีการกดไลค์หรือมีแมนยูแม่งเอาตลอดแรชฟอร์ดอะแรชฟอร์ดก็ บ่น คนเชียร์ว่าไปดูถูกเดี๋ยวจะพิสูจน์ทุกวันนี้หน้าตาในการลงสนามทุกคนก็ยังบอกเหมือนเดิมว่ามึงก็ลงไปเหมือนมึงไม่อยากเล่น หน้าตามึงแบบว่าไม่มี passion ลงไปเหนื่อยๆไม่มี ความสุขกับการเล่นบอลก็อย่างที่อามบอกนะครับอามจะเคยพูดกับเพื่อนๆหลายคนเลยว่านักบอลมันก็เป็นอาชีพบางทีเราเชียร์เขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกเราไปกรี๊ดเราไปแบบชื่นชมเขาแต่บางคนมันเล่นมันไม่เป็นสปิริตได้เงินเยอะไอ้อย่างเงี้ยข่าวที่เห็นคืออันโดนี่เนี่ยพักเบรกทีมชาติตัวเองไม่ได้เตะ ไปสวีทกับแฟนก็โดนด่า ใช่ไหม โหมึงได้รับเงิน สัปดาห์เราเท่าไหร่เป็นแสนเป็นล้าน แล้วมึงเล่นแบบนี้แล้วก็บอกว่าอยากอยู่กับแมนยูต่อใช่ดีครับแล้วเกิดพูดแบบธรรมดาเบสิกของคนนะเป็นครูก็อยากอยู่ใครๆก็อยากอยู่ได้เงินเดือนเยอะย้ายไปอยู่อีกทีมหนึ่งไม่รู้จะได้เงินเดือนเท่านี้ไหมหรืออาจจะได้เท่ากันแต่ว่าอาจจะต้องแบบโดนเคี่ยวมากกว่านี้อยู่แมนยูเนี่ยเอาง่ายๆอย่างตอนเนี้ย ไม่ได้เล่นมาเลยเท่าไหร่เนี่ยเล่นมาลงแค่นาทีหนึ่งมั้งตามสถิติที่หลายๆคนพูด เล่นเงินตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะ เพราะนั้น เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาพูดแบบว่าโอ๊ยกูจริงจังกูนู่นนั่นนี่มันจริงหรือเปล่า มันนักเตะมันไม่มีสปิริต จะบอกว่า เยอะเลยก็ พูดไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดไปเทียบยุคเมื่อก่อนอะ ยุคเบคแฮมยุคพอสโค ยุคอิริคันโดน่ายุคร้อยจีน ค่าเหนื่อยน้อยกว่าแต่การเล่นลงไปทีอย่างที่พี่พ่อบูบอกอะ เจ็ดสิบสามสิบ ลูนี่ยังบวกอะไรประมาณนี้ แล้วดูอย่างแอนโทนีเล่น ใครล่ะอ่ะแรชฟอร์ดก็ต้องพูดนะถ้าเกิดคน ชอบสองคนนี้โกรธมันก็ขออภัยด้วยนะครับ กับค่าเหนื่อยเยอะๆแล้วดูมันเล่นหน้าตาไม่มี passion หน้าตาแบบลงไปแล้วแบบไม่เหมือนกับไม่อยากเล่น แอนโทนีก็ อ่ะแรชฟอร์ดยังดีหน่อยไปไปซ้อมจ้างเทรนเนอร์มาปรับปรุงตัวฟิตเข้าฟิตเนสทำไมมึงไม่ทำตั้งนานมึงเพิ่งมาทำตอนนี้ สองปีที่ผ่านมามึงทำอะไรอยู่ใช่ไหมแต่แอนโทนีนี่ไปสวีทกับแฟน มึงก็ไม่เคยแบบ โชว์ให้เห็นเลยว่ามึงแบบ จะแบบ วันหยุดจะพัฒนาจะแบบว่าปรับปรุงจะไปซ้อม นอกอะไรประมาณนี้อ่ะก็ยอมรับอ่ะมันเป็น อะไรสิทธิส่วนบุคคลของเขาต้องใช้คำนี้สมัยเนี้ย แอนโทนีมึงก็ไปสวีทกับแฟนแล้วก็ให้คนเขาด่าแล้วแมนยูก็โดนด่าอะไรประมาณนี้ก็ สำหรับ วันนี้บันเทิงเริงบอลก็คงจบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปตามเชียร์กันว่าแมนยูจะโดนนักบุญ ปราบหรือเปล่าอันนี้บอกนะปีศาจแดงกับ นักบุญ แม่งเหมือนถ้าเกิดมันแพ้นะ ยับเยินจริงๆนะเพราะนักบุญคือสาขาสองของ Liverpool บายบายสำหรับแฟนแมนยู สู้ๆ